ฮะ เห็นมันเป็นพลาสติกไง ผมก็ เดี๋ยวเรามาตลาดเช้าๆนะ ตลาดเช้าตลาดเช้า ตลาดเช้า มันจะมีของขายไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ มีพวกไส้กรอก มีหมูปิ้ง มีโจ๊กข้าวมันไก่ มีข้าว มีอะไรนะ กับข้าวที่เป็นถุง ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะ มีหมูปิ้ง มีไก่ทอด ไก่ทอด แล้วก็ เนี่ยหมู ข้าวเหนียวหมู ข้าวเหนียวหมูห่อละ5 บาทเนี่ย
ว่าอย่างนี้เข้ากันแต่มันเนี่ยกลับเป็นด้าลอยเหมือนกัน
เช้าตลาดเช้าแตงโม นี่เครื่องแกง ฮะ อะไรนะ ถังขยะนี่เอ้ยไม่ใช่ ถังขยะถังขยะ ถังขยะ อืม อืม
อะไรพระจะมา
ฮะ เห็นมันเป็นพลาสติกไง ผมก็จะช่วยสมทบทุนไปไง ซ่ามันเป็นขยะพลาสติกไงเผื่อจะได้ไปขาย เห็นไหมนี่มีประโยชน์เห็นป่ะ อึ๊บมันต้องแบบนี้ ขายอะไรแต่เช้าเนี่ย ขายไอ้นี่เหรอขายอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ผักนะขายผักเออดี มีตำลงตำลึงด้วยนะ ตำลึงตำลึง ฮะ มันเป็นฝุ่นไงฝุ่นฝุ่น
เนี่ยปลาเกต เนี่ยเอาไหม
เอาผักเอาไหมตำลึง เออตำลึงเลย
ตำลึง30 20จ้า
ไม่มีคู่
ดีแล้ว
แต่ทำตัวให้มีค่าหรือเปล่า
ไม่มีคู่ดีที่สุดแล้ว
ไม่มีคู่
ดีแล้วครับ
ให้มีค่า
กี่ปีนี้ไม่ตกถึงท้องเลยเนี่ย
ไม่มีคู่เป็นคนมีบุญนะรู้ไหม
จ้ามีบุญ
ใช่ โคตรมีความสุขเลยอ่ะ
บางคนไม่มีคู่มีบุญ
ใช่ แล้วจะไปนิพพานได้ไวกว่าคนที่มีคู่
ทำไมอ่ะ
ว่าหนูมีบัง
ทำไมอ่ะ
ไปนิพพานนี่ต้องไม่ต้องมาเกิดไม่ต้องมาขายของอีกแล้ว ชาติหน้าก็ไม่เกิดแล้วไง
ขายดีฟ้า
ฮะ
ขายยำขายดีฟ้า
ขายเดี๋ยวก็ต้องตื่นมาอีกถ้าไปนิพพานไม่ต้องตื่นแล้ว
เราไม่อยากหลับหลับแล้วไม่ตื่น
แต่ผมอยากหลับแล้วไม่ตื่น
หนูยังไม่มีคู่
อ๋องั้นเดี๋ยวขอให้มีคู่เร็วๆนะ จ้า
ไปซื้อหมูนะหมูตรงนู้นเผื่อหมูสับที่ไม่มีมันนะ
ไป คนบางคนเขาก็อยากเกิดอีกเนาะ ไหนหมูเนี่ย
ไม่มีเนื้อ
เอาซื้อตำลึงยาย ซื้อตำลึง นี่อะไร นี่เขาขายอะไรขายไก่ อ้าว
ซี่โครงไก่
เอานี่ถุงมา
มีแต่เต้าหู้ เต้าหู้หมูสับ
ได้ เต้าหู้ เอาไปใส่ตำลึงได้ป่ะ
ได้ ต้มจืด เท่าไหร่จ๊ะสองอัน
อาคารอเนกประสงค์เทศบาล
สองอัน เท่าไหร่
ตำบล
แป๊บนึงนะคะ
ล่อนทองอ๋อล่อนทอง
เต้าหู้ เอา แล้วก็เอาถั่วงอก
ฝั่งนี้เขาก็จะมีนี่นะครับมี อันนี้ก็เป็นเครื่องแกง ป้าน้อยไก่สดป้าน้อยไก่สด นี่ป้าน้อยไก่สด อันนี้ก็เป็นฟักทอง อึ๊บมา55 บาท อ้าวน้องเด็กน้อยหลับเว้ย เด็กน้อยหลับเด็กน้อยหลับ
ถึงมีไว้นี่ไหมแล้วทีนี้ทำสับจะได้
เอาเนื้อไม่ติดมันอ่ะ
ไม่มี
ฮะ เหรอไม่มี
แบบติดมันนะแบบไม่มีแบบเนื้อล้วนเอา
อะไร
นี่ยังไม่มี อ๋อติดมันอยู่จำได้อยู่ได้อยู่
90 บาทค่ะ
สแกนไหมคะ โอนได้ใช่ไหมคะ
โอ้ยติดมันเยอะแยะเลยนะ
พร้อมเพย์ 3081
แต่เอามันไว้ไหนอะเราเอาท่อนที่เฉือนออกอะ
ได้ค่ะ
เลข ค่ะ แต่ว่ามันก็จะติด ได้ พร้อมเพย์ หมายเลขอะไรจ๊ะ
081จ้ะ
081
744
ไป
5868
เราก็จะเดินต่อ อันนี้ก็เป็นตลาดเช้า ตำบลร่อนทอง เดินไป อันนี้ก็เป็นพวก ผักผลไม้ผักไม่ใช่มีผลไม้นะเป็นผัก มีอะไรนะมีหนังยางมีถุงพลาสติกอะไรเงี้ย วิถีชาวบ้านนะครับตลาดบ้านๆ ไปเดินไป ไม่เอาถุง6x9ไปใส่ขี้แมวอ่ะ
ไหนมีละดูดิ
6x9 ไม่ซ้ำหรอก อ๋อแต่โอเค อันนี้ถุงเต็มแล้วนะ ถุงเต็มแล้วก็เลยต้องใช้ถุงนี้ เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวมันช้ำ
แต่ตำลึงเลยนะคะตำลึง
นี่ปลากรอบ ไป ไป อึ๊บ ได้ยัง อะไรนะต้มจืดแล้วมีอะไร ฮะ ซื้ออะไรนะ โครงไก่ตรงไหน อ๋อโครงไก่ไปให้หมานะครับเราก็ซื้อโครงไก่ไปให้หมาไอ้คนนี้ก็ชอบทำบุญ นี่ไก่จ้อ โครงไก่โครงไก่ โครงไก่
แล้วก็เอาไก่
มาด้วยกันค่ะ
เอาเครื่องในก็
อันนี้เนื้อล้วนใช่ไหม เออ เอออก
เครื่องในเท่าไหร่
130 บาท
โอนสแกน
มีเนื้อ สะอาดและปลอดภัยผ่านการรับรองตาม โครงการเสริมสร้างศักยภาพ ของสถานประกอบการเขาบอกว่าจำหน่ายเนื้อสัตว์จังหวัดประจวบ
เท่าไหร่นะ
โอ้โหหมาเยอะนะที่นี่
หมาเต็มเลย
เออ หมามันก็คือคนนั่นแหละ
ใช่
ไม่ใช่หมาคือคน คนที่ตายแล้วไปเกิดเป็นหมา แต่ชาติหน้ามันอาจจะเกิดเป็นคน แล้วเราก็เกิดเป็นหมา
เราไปเป็นหมาแทน
ใช่
เราไปเป็นหมาหมามาเป็นแต่ว่าเราไม่อดเราก็รอให้มันกินแล้วมันก็ไม่ต้องกินมัน
จริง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  อาจจะ ละ ใช่คราวหน้าถ้าเราเป็นหมาพี่เป็นหมาเงี้ยมันก็มีคนดูแลเพราะเรา
ใช่แสดงว่าถ้าหนูเป็นหมาก็
นี่เขาซื้อโครงไก่ไปให้หมาชาติหน้าก็เป็นหมามีคนซื้อโครงไก่ไปให้กิน
เดี๋ยวคนก็มาส่ง
<laughs> ป่ะคุยแม่ค้าต้องคุยสนุกแบบนี้นะ เออ อ่ะไปเดินไป ตรงไหนหมดแล้วนะไม่มีอะไรละ
อะไรมากนะจ๊ะ
เออปลาเค็มไปทอด เค็ม ปลาเค็มไปทอด อันนี้เดินออกนะครับตลาดอะไรก็ไม่รู้ร่อนทอง เออไม่รู้เหมือนกัน มีของทะเลเลยใช่ไหม
เนี่ยหมา ของพ่อเทวดา
มีหมาด้วยนะ
แกงเหลืองหน่อไม้ดองหวาน
มีไปเหนียง นี่กับข้าวแกงโทษครับ
ฉันทิ้งไว้ 300
อันนี้มีขนม
ตอนฉันทิ้งไว้300ตอนที่ไหน
มีลูกชิ้นของทอด ขนมครกเนี่ยขนมครก ขนมครกขายไงจ๊ะ
ถุงละ10 บาท
ฮะ
ถุงละ10 บาท
พรุ่งนี้มาจ่ายตังค์ได้ไหมโอเคขอบคุณมากเลย งั้นเอา2 ถุง คือ20นะพรุ่งนี้มาจ่ายนะ น่ารักมากเลย ลืมเอาตังค์มาตังค์หมดแล้ว
โอนได้ไหมป้าโอนได้ไหม ไม่ได้ลุงมีเศษตังค์
<laughs> แกล้งไปงั้นแหละ <laughs> โอ้โหใจดีมากเลยอ่ะ ฮะ ใจดีจริงๆเลยคนต่างจังหวัดนี่ใจดีมากเลย ถ้าซื้อของในห้างนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ยนะ
หนูเอานมครก10 บาทจ้า
ไม่ต้องทอนนะ
จ้า
โอเค
บาทจ้ะ
เฮ้ยไม่ต้องทอน
จ้า
ยิ้มไว้เช้า
มีสตอด้วยแต่เราไม่ชอบกิน
มีขายด้วยเลยนั่นน่ะ
มีข้าวเหนียว มีแกงมีดอกไม้
เอาไปบอก
ฮะ
เอาปะ เดี๋ยวบอกไม่เอาเอาไหมอ้วน
เออ
หรือว่าเอาเราไม่เอา เฮ้ยซื้อหมูปิ้งไปใส่ดำแบบรับปากมันไว้แล้ว
เออ อันนั้นขายอะไรวะข้าวมันไก่
โจ๊กกับข้าวมันไก่
โจ๊กไหม
กินเลยเหรอ
มันมีที่นั่งเหรอ เออ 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 โจ๊กโจ๊กโจ๊ก กินโจ๊กด้วย เอาของไปไว้ในรถก่อน เอาของไปไว้ในรถก่อนแล้วก็มานั่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาของไปไว้ในรถก่อนอันนี้ก็จะเป็นตลาด อะไรเนี่ยเทศบาลตำบลร่อนทองนะ จังหวัด เขาบอกว่าอยู่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับที่จังหวัดประจวบก็ประมาณนี้นะครับ วิถีชาวบ้านผมลองใจดูแล้ว แม่ค้าก็ใจดีทุกคนขนาดบอกว่าพรุ่งนี้มาจ่ายเขาก็ให้นะครับน่ารักมากเลยเดี๋ยวเอาของไปไว้ในรถแล้วเราก็มาทานโจ๊กตรงร้านนี้แป๊บหนึ่ง เอาของไปไว้ใน ลุงก็มอไซค์ เดี๋ยวเราจะทานโจ๊กร้านนี้นะร้านโจ๊กร้านนี้ ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะขี่มอไซค์ย้อนสอนเราต้องระวังด้วย เราต้องระวังด้วยนะ เดี๋ยวเราจะกินโจ๊กซะหน่อย โจ๊กนั่งได้เลยใช่ไหม โอเค ได้ รอเขาแป๊บหนึ่ง เอาตัวนี้ป่ะ มันเพ้อมันเลอะหรือไง
อันนี้ก็ได้
เออตัวนี้ดีกว่า
แต่ว่า เรากินข้าวปรุงเลยนะ เราไม่กินข้าวปรุงกับหมี่กรอบอยู่แล้วใช่ไหม
รอแป๊บหนึ่ง
หมี่กรอบกินไหม หมี่กรอบกินไหมไม่กิน
กิน ครับอยู่นี่ ปึ๊บ เออได้ เราต้องทิ้งเป็นที่เป็นทางนะจิตสำนึก อย่ามักง่ายไม่ใช่ว่าเราเวลาขึ้นรถแล้วเนี่ยเอาไปวางไว้ข้างประตูเงี้ย น่าเกลียดมากสันดานไม่ดี ถ้าใครทำผมขอด่าว่าสันดานไม่ดีจิตสำนึกห่วยแตก ไม่รับผิดชอบต่อโลกนะทิ้งขยะ มันจะไปยากอะไรตั้งหนาวะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมภัยพิบัติธรรมชาติ มันจะไปแก้ได้ยังไงรัฐบาลยังทำอะไรไม่ได้เลยมึงไอ้ห่า เซเว่นน่ะดีอย่างนะ ผมไม่เคยไปไหนเลยนะ ผมใช้บริการเซเว่นโดย อะไรนะไรเดอร์เขาเรียกอะไรดีลิเวอรี่เนี่ย เขาก็มาส่งให้นะน่ารักมาก ต่างจังหวัดก็ระวังนิดนึงนะเพราะว่าบางทีคนเนี่ยเขาจะขี่ย้อนศรมา อันนี้เป็นถนน เนี่ยเขาจะขี่ย้อนศรมาเพราะฉะนั้นถ้าขี่ย้อนศรเนี่ยจะต้องอะไรอ่ะ ต้องชิดขวาไว้นะ ชิดขวาไว้ ชิดขวาไว้อย่างนี้เปิดไฟไว้แล้วอย่าขี่เร็ว อย่าคิดว่าตัวเองถูกนะอย่าคิดว่าตัวเองถูก อ้าวคันนี้เขาไม่ติดทะเบียนด้วยอาจจะทำสีเพิ่งเสร็จนะ แต่จริงๆแล้วถ้าถูกกฎหมายคือต้องติดทะเบียนรถนะเมื่อกี้เห็นแล้วข้างหน้าก็ไม่มีทะเบียน มันผิดกฎหมายเนี่ยอย่างเงี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรมาเงี้ยต้องระวัง นะต้องระวัง เนี่ยเห็นไหมต้องระวังแล้วเนี่ยเห็นไหมเช้าๆเนี่ยต้องระวัง ขี่มาต้องเตรียมตัวนะว่าเราทำผิดกฎหมายนะเราต้องเตรียมตัวนะ อย่าคิดว่าเราทำถูกกฎหมายนะ แต่วิถีชาวบ้านเนี่ยเราต้อง สำเนียกแล้วว่าเราต้อง อายอ่ะมีจิตสำนึกอายเฮ้ยชิดซ้ายขอโทษครับขอโทษครับย้อนศรเนี่ย ถ้าคิดจะทำผิดนะ เพราะบางทีเนี่ยเราเดินอยู่บนถนนเนี่ยเราก็ต้องระวัง เพื่อความปลอดภัยนะ แนะนำให้เนี่ยค่อยๆขี่ จักรยาน มอเตอร์ไซค์ รถสวนมาให้เขาไปก่อน นะถ้าในเมื่อจะย้อนศรเนี่ย นะอย่าให้มันชนมาก็มันเกิดความชิบหายทั้งสองคนนะเข้าใจป่ะอาจจะไปเกิดเลยก็ได้ก็มีหลายคนที่ไปเกิดก็เพราะขับขี่รถ ผิดกฎจราจรเงี้ยย้อนส่งย้อนศรเงี้ย นั่นแหละสมควรแล้ว นะไปเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นตรงสำเนียกไว้ว่าเราทำผิดเนี่ยค่อยๆขี่ไปค่อยๆขี่ไปชิดขวาไว้ค่อยๆขี่ไป เงียขวาดูนิดนึงค่อยๆขี่ไปนะ ระวังระวังด้วยนั่นแหละ คนนี้ฉลาดด้วย ขี่ชิดซ้ายไว้ เยี่ยม ค่อยๆไป เยี่ยมมาก ยังไงก็มาอุดหนุนเซเว่นนะ ใช้แอปเดี๋ยวนี้ใช้แอปจาก100 บาทเขาก็มาส่งให้เรานะ100 บาทขึ้นไปนะ สรุปแล้วก็ ตลาดเช้าๆเทศบาลตำบลร่อนทองเพชรเกษม11นะฮะบุญสมปองวงเล็บบุญสมปองไม่รู้คืออะไร ถ้า ที่ผมเดินตลาดมา คนต่างจังหวัดเขาเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจ แล้วก็ ค่าครองชีพถูกไม่แพงขนมครก นะก็20 บาทสองห่อสองห่อนะ แล้วก็ อะไรนะโจ๊กก็อร่อยนะครับโจ๊กก็อร่อย แล้วก็ของไม่แพงคุยสนุกแม่ค้าคุยสนุกนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจบคลิปตรงนี้แหละนะไม่รู้จะจบตรงไหน ให้ดูบรรยากาศตรงนี้นึงข้ามถนนก็ต้องดูรถนะมองซ้ายมองขวาแบบผมเนี่ยข้ามถนนเนี่ย นี่ทางนู้นนะเนี่ย เราจอดรถไว้ตรงนู้นเสร็จแล้วเราก็เดินมาเข้าไปในตลาดแล้วก็วนกลับมา โอเคขอให้ มาช้อปปิ้งเช้าๆอย่างมีความสุขนะครับ เชิญเลยฮะเชิญเลยเชิญครับ นี่เดี๋ยวจะไปปิดคลิปตรงนี้ปิดคลิปตรงนี้ปิดคลิปตรงนี้ จบคลิปตรงนี้นะบรรยากาศเช้าๆขอบคุณนะที่ ให้เราตื่นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะบางคนอาจจะไม่ตื่นอาจจะไหลตายไปผมก็ภาวนาให้ไหลตายผมไม่ต้องการไปนอนโรงพยาบาล ไม่อยากไปรบกวนพยาบาลหมอสวยๆไม่เอาเกรงใจ อยากจะไปเกิดเร็วๆเบื่อ แต่โดยที่วิธีการ ไหลตายสโตรกนะครับ หัวใจล้มเหลววายเฉียบพลันอย่างเงี้ยในความใฝ่ฝันผมนะ ฮึบไปเลยไปไหนก็ไปเถอะช่างมันเถอะจากนั้นคนเขาก็ลืมเราแล้วนะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับอย่าลืมรักสิ่งแวดล้อมนะครับคิดดีทำดีพูดดีไว้ก่อนจะตายเนี่ยให้กำหนดจิตดีๆจะได้ไปภพภูมิที่ดีนะครับ เข้าใจใช่ไหมครับโชคดีนะครับสวัสดี